สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ Hey guys วันนี้เราได้ส้มตำปลาร้า มาค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกัน เพิ่งกลับมาจากวัดนะคะ ที่วัดมี จัดงานวันอาสาฬหบูชากับวันเข้าพรรษาเนาะ มากินด้วยกัน เราตำส้มตำไปนะคะ ส้มตำไม่เหลือฮอดน้ำ เหลือแต่ถาดไว้ใต้โต๊ะเนาะ ทำไปถาดใหญ่อยู่นะ ประมาณ 4-5 ครกนะคะ ตอนนี้ดีใจมาก ส้มตำหมดถาด แล้วแบบ คือ ไม่ได้กินไม่เป็นไรนะคะ สิ่งที่เรากังวลคือกลัวน้ำเยอะ กลัวส้มตำจะเซ็งกลัวจะไม่อร่อย ไม่ได้กินไม่เป็นไรนะคะ กลับมาตำใหม่ได้ เราตั้งใจไปทำบุญ ก็ไปกับลูกสองคนนะคะ สามีจะไปส่งแล้วอะแกกลัวแบบ คนเราไม่มีที่จอดรถ กลัวเราเอารถไปจอดไว้ไกล กลัวรถหาย เราก็บอกว่าฉันไปเองได้ ฉันรู้ทางอยู่จำทางได้ แล้วก็ จะพยายามหาที่จอดที่แบบ อยู่ใกล้ที่สุดบริเวณนั้น คือ เราเห็นลูกเราตื่นแล้วเนาะเราก็รีบลงไลฟ์ เรา ดูดวงให้3คนแรกก่อนนะคะ นะ เพราะเรากลัวเวลาไม่ทัน ทีแรกอะ เราจะดูหลังจาก กลับมาจากวัดทุกคนเรากลับมาจากวัดอะนะ เที่ยง จะบ่ายโมงแล้วเหลืออยู่ประมาณ ไม่ถึง10 นาทีมั้งบ่ายโมง เดี๋ยวก็ขับรถมา กับลูกเนาะ นางก็อยากจะให้ถึงบ้านไวๆ นางบอกนางคิดถึงพ่อ บอก <laughs> อีฉันยังไม่ได้ลาพระเลย Come on Come on เร็วๆฉันคิดถึงพ่อเป็นปะ บะ ผัดจะคิดถึงกันทุกคน เราที่แบบ บอกเธอ เธออยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวฉันไปลาพระก่อนไม่ ก็เลยต้องแบบ เราเห็นลูกเราตื่นเนาะ เราก็เลยแบบ รีบดู เนาะดูให้3คนก่อน เวลาไม่น่าจะทัน 40 กว่านาทีนะ แล้วเราก็กลัวแบบ ส้มตำเราน้ำแซงด้วยนะ น้ำเยอะ กว่าเราจะไปอาบน้ำ กว่าเราจะ เตรียมตัวให้ลูกนะก็เลยบอก ตัวให้ได้แค่นั้นนะคะ ทุกคนที่มีธุรกิจเนาะ เขาบ่นว่า ค่าเช่าแพง เข้ามาวัด มาทำบุญ ฟังพระสวด แล้วก็ กรวดน้ำ ถวายข้าวพระ เขาตักกับข้าวแล้วเขาก็รีบไปเลย เขาจะต้องเปิดร้านเนาะ เข้าใจนะคะทุกคน ร้านเช่าน่ะไม่ใช่ถูกๆนะคะ ยิ่งตรงไหนที่แบบว่าบิซี่เนาะค่าเช่าแพงมาก บางคนเนี่ย เปิดร้าน จันทร์ถึงอาทิตย์เลย ได้แบบ สัก400-500 เหรียญ1,000 เหรียญก็เอาต่อวันอย่างเงี้ย แล้วก็ร้านนวดเนาะเขาบอกว่า ได้วันละ3-4 ชั่วโมงก็เอา แบบ ได้ยินเขาพูดนะคะ มันน่าเห็นใจอยู่นะทุกคน เศรษฐกิจช่วงนี้เนาะ บางคนทำงานสองที่ พี่เขาเจอเราอะ เธอได้ทำงานยัง เธอจะทำงานไหม พี่จะฝากให้ <laughs> บอกพี่ พี่พูดเรื่องงานแล้วหนูหูผึ่งเลย หนูอยากไปทำกับพี่นะ แต่ว่าสามีหนูไม่ให้ไปทำสบายจังเลย พี่เนี่ยทำงานสองที่ บอกหนูเราหูผึ่ง พี่พูดเรื่องทำงานนะ หนูหูผึ่งเลย หนูอยากไปทำงาน เราบอกว่า อยู่ที่ลูกใช่ไหม ก็ ขับรถพาลูกไปเรียนทุกอาทิตย์ ยังไม่ทันได้เข้าโรงเรียนก็ยังไงมากก็แบบ ลูกเข้าโรงเรียนอะ รับมาทำงานกับพี่ <laughs> เอาพาร์ทไทม์พี่ก็ให้ <laughs> หนูอยากไปอยู่ แต่ผัวหนูไม่ให้ไป เขาบอกว่าให้ ไปคุยกับเขาหลังลูก10 ขวบ ถ้าอยากทำงาน ลูกสามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว คือเขาอายุ10 ขวบ จะบอกพี่เข้าใจนะ สามีเราคือเขาสามารถเลี้ยงเราได้ คือเรา ไม่จำเป็นต้องออกไปทำงานนอกบ้าน เราก็มีกิน เขาเคยขัดอะไรบอกไม่เคย พี่เข้าใจ และอีกอย่างหนึ่งคือลูก ไม่มีใครแบบหยิบจับลูกช่วยเรา ไม่มี อยู่กันแค่นี้ เอาไว้ให้ลูกเข้าโรงเรียนก่อนค่อยไปหาทำงาน ถ้าอยากทำพาร์ทไทม์ อยากแอบสามีมาทำงานบอกพี่นะ <laughs> อยากเลยนะ แต่คือแกไม่ให้หรอก เราว่าเราจะไปเรียนเพิ่มนะ ไปเรียนภาษาอังกฤษที่ศูนย์เซ็นเตอร์เพิ่ม ช่วงเวลาแบบรอรับลูกอย่างเงี้ย ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตาม บ๊ายบายจ้า